บทที่เจ็ดพุทธานุสติ ครั้งที่หนึ่ง อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานัง พุทโธภควาติ สวา บทบทที่แปดธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ บทที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโยนุตตรังปุณณเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะ มหาราชาตะวังมังโปสันทุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยสักโก ปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานเยมณีจินดา ปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนา ปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริภาหูปะสมนังธรรมเตเชนะโสทินา นสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินา นสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต พุทธบทที่เจ็ดพุทธานุสติครั้งที่สอง อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ ธัมมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยเหเต เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนย ทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุณณเขตังโลกัสสาติ สิบ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตังจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสันทุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนาชนานะชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะบทที่สิบเอ็ดสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูป วูปสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริภาหูปะสมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพรูคาวูปสเมนตุเต บทที่เจ็ดพุทธานุสติครั้งที่สามอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยเหเต บทที่เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทางจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยนุตตรังปุณณเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสักกัตตวาสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริภาหูปะสมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต